เพราะปีแล้วประเทศหางดงสามเตื้องมีกิจกรรม ไปเทศที่อำเภอหนึ่งบอกอำเภอไหน เพิ่นมีการถามปัญหาธรรมะผู้สูงอายุ เพิ่นได้ส่งตัวแทนบ้านละ2 คนพ่อใจคนไม่ยิงคนเป็นตัวแทนหมู่บ้าน10 หมู่บ้านก็20 คนพ่อใจ10ไม่ยิง10มาตอบปัญหาธรรมะตั้งโต๊ะไว้10กู้หน้าธรรมะนี่ แล้วมีกระดานฮือคะแนนเนี่ยเพิ่ม คำถามมาจากไหนมาจากตู้เจ้าพระเนรป้อน้อยป้อหนาน มาจากครูบาอาจารย์ทั่วไปคำถามแบ่งออกเป็นคำถามศาสนาคำถามความรู้ทั่วไปคำถามทั่วไปสัพพะสัพพะ แล้วเขียนคำถามใส่ในซอง แล้วก็ซองใส่ในสลุงเจอตัวแทนมาโจ๊กเบอร์หรอ ได้ซองไหนเอาซองนั้นถาม นั่งเป็น10กู้หน้าตุ๊เจ้านี่แล้วนอกนั้นนั่งฟังธรรมตั้งหลังเป็น300-400 คนวุ่นตึงตำบลมากัน300-400 คนนั้นเป็นไผ่กองเชียร์ รอลุ้นหลงคะแนนบ้านไหนจะได้ขึ้นนำเหลือเปิ้นม่วนกันเฮ้บ้านเราได้คะแนนนำบ้านเราไม่ได้สักกำมันม่วน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
อ้าวต่อไปขอเชิญพ่อกำนันนะครับมาจกเบอร์ถามคำถามนะครับพ่อกำนันมาจกสลุงได้ซองหนึ่งซองตู้เจ้าไปจับพอดี
วันที่ 28 มีนานะครับ ห้างถู สารพีนะครับ
คำถามความรู้ทั่วไปนี่หรอ
11 โมงเนาะโอโรทิศ
ถามว่า
มีบัญชีรายชื่อนะครับ
ภาษากลางนั่งพับเพียบ ภาษาพื้นเมืองเรียกอะไรเปิ้นถามสีคนนี่นะ ไอ้หมู่300-400นั่งข้างหลังลูกกันตอบป้อละแม่อีกว่า
2421นะครับ สารพีวันที่ 28 มีนาคม
ก็เฮาเป็นที่แค่เปียไม่ถามสู่เขาจะเลี่ยมตอบเนี่ยอย่างเปิ้นไม่ได้ถามสู่เขาอีหนอ
200 บาท เชิญเลยนะครับวันที่ 28 เดี๋ยวไปตีแล้วกันพูดงานอยู่
เปิ้นลืมมาตรงตัวแทนมาตอบคำถามเพื่อป้อนานกับไป เพื่อบุญจานไปเตอะเฮาไปเปิ้นก็ตอบเปิ้นฮือไปตอบบอกไปบอกก็เปิ้นถามว่าฮือตอบเลี่ยมตอบอีกหมายความว่าไง
วันที่ 28 นะครับ สองพัน
สรุปแล้วคำถามข้อนั้นได้บ้านละ2 คะแนนเท่ากันหมด
ของ โอโหนะครับตั้งเป็น วันที่28
ได้เท่ากันหนึ่งสีหมู่บ้าน คนตอบเนี่ยมาตั้งเปียปากกาด้วยนะ
เลยนะครับสปอนเซอร์ต้นเพชรสีแลนะครับ
ไอ้มูทั้งหลังลู่ตอบไปก่อนแล้ว เอาคำถามข้อต่อไปขอเชิญท่านนายกมาเสียบเอาคำถามนะครับนายกมาจกสลุงได้หนึ่งซองเอาเพื่อกรรมการอ่านเป็นคำถามเกี่ยวกับศาสนาอีก
ปีนี้คุณหาแลนะครับ ติดต่อให้เป็นสารพีได้เลยเนาะ
ดักบิน คำถามถามว่า พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสโอวาทปาติโมกข์คือหัวใจของพระศาสนา อยากถามว่าหัวใจพระศาสนาโดยย่อว่าอย่างไรดักปิ้งกับนั่น เขาไปที่ใครเปลี่ยนไหมกับมึงเนี่ยมาเรียกตอบทางกรรมไปที่ใครถามหมดต้อง สรุปแล้วคำถามข้อนั้น10 หมู่บ้านได้สักคะแนน อ้าวเฉลยมาเฉลยเนี่ยขออ่านก่อนหมู่หนึ่งตอบอย่างพระพุทธธรรมพระสงฆ์ผิด หมู่สองตอบอย่างวิหารโบสถ์ศาลาผิดนี่หรอ หมู่สามตอบอย่างพระน้อยเนรขยมผิดนี่หรอ
ที่สองไทยตัวเลขครับ
เฉลยนะครับ
ยกมือ
โอวาทปาฏิโมกข์หัวใจพระศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสคือสัพพปาปัสสะอาการนังละความชั่วทั้งปวง
ให้ ยังก่อน จะได้เป็นทีเนาะ
กุศลสูปสัมปทาทำความดีให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังทำจิตใจให้บริสุทธิ์ยาวเหียอีวะ ก่อเปิ้นถามโดยย่อ ใจขึ้นนะ โดยย่อพี่น้องฟังแล้วจำเมื่อขึ้นใจเอาไปสอนลูกสอนเต้าได้ หัวใจพระพุทธศาสนาโดยย่อ 1ละชั่ว 2ทำดี 3มีใจบริสุทธิ์เต้าอีหะสนาพี่น้อง ละชั่วทำดีมีใจบริสุทธิ์ ไผ่ทำสิ่งสามประการนี้ได้เป็นคนบริสุทธิ์ตึงกายวาจาและจิตใจ บางคนห้อยพระอย่างที่ว่านะโอ้สตาพี่น้องเมื่อ 2-3 ปีแล้วมาไผ่คนจำเข้าได้เนาะ จังหวัดใกล้ๆมาเนี่ยเจดีย์ก็ล่ม บอกกองเจดีย์ล่มปุ๊บกรมศิลปากรมาสำรวจเจดีย์อายุ300 กว่าปี ส่องก็ จะซ่อมจะบูรณะได้ก็ไม่นี่ตวงก็มาได้ได้ ตวงก็ดับตวงก็ดับ กรมศิลปากรไปสำรวจเจดีย์โอ้อายุ300 กว่าปีล่มเขาส่องกล้องขยายส่องเข้าไปตรงในหันหม้อดินแตกอยู่ในหันแก่นหนึ่งขยายภาพพอพบหันพระหลอดโอโมนิ้วก้อยนะมีในหม้อตอมนั่นนะ กรมศิลปากรสำรวจละอายุ300 กว่าปี โอ้อันนี้เกิดขึ้นออกหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งสัปดาห์พี่น้อง
ครับ เด็กใต้
เดือนปลาย
แจ๋ว
กรุแต่เซียนพระแห่บูชาแน่นวัดอีกปด
สิงโตทองหนึ่งโตลิสี่
องค์ละ 300,000 สัปดาห์พี่น้อง
ป่าปุ๊หนึ่งลูกลาบหนึ่ง
เปลี่ยนไหมกัน
ม่วนชื่นสามสิงโตทองสาม ม่วนชื่นหนึ่งสองหวายสอง สิงโตทองสอง
ฮัลโหล1 2
แล้วก็ป่าปุ๊เอ็ก
เตะจะมาทำ 20 นาทีจะเปลี่ยน3ตัวแล้ว
ชื่อเชิญนะครับมีนะครับ ท่านรอบนี้เขา
องค์มองนิ้วก้อยในสัปดาห์พี่น้อง300,000 ปลายโป๊ดโลปากันแห่ไปบูชาองค์เป็น 3-4 แสน
ทีละสาม ให้ทีละสาม ต้องการ
มองนิ้วก้อยนะดินละปูนอย่ามาแปลงไว้แปลงเงา300,000มันเนี่ยมองนิ้วก้อยที่ดินหางดงตารางวา 7-8 พัน
เลยถ้าจะรู้จักว่าจับ
โอ้อย่ามาแปลงแตะแปลงว่าท่านนายกเคยก่อนเวลาได้พระมาสักองค์แว่นน้อยๆนะส่อง
ไอ้ใต้ครับเชิญครับ หาเลย เลย
หล่อเข้าหล่อออกของแท้คิงว่าอีว่า
เด็กใต้ครับ จับเลยครับทีมที่
กับมันหูได้อย่างไรของแท้ของปลอมพระอายุ300มันอายุ50มันเกิดตันกว่านะ
จับเอง
มันตันไปหันเปิดปั้นกว่านะ เฮ้ยที่พ่อเนี่ยมีผงว่านตัวยิงว่ากี่วะก็มันเป็นว่านเป็นแว่นก็ได้ฮะของกอยก็บอกเอาลองส่องพ่องเอาแว่นส่องล่อเข้าล่อออกกูพ่อวันค่ำกูหันเป็นบดินกี่แล้วนี่ใจขึ้นนะ โหตุ๊บ่ฮู้อย่างของเก่าบ่ยากผมปูจามา300,000นี่อายุ300 ปีว่ะ สดาพี่น้องฟังเด้อ ไผ่ข้าได้ของเก่าห้อยคอบ่ถ้าไปปูจาพระเสียงสตังบ่หินเหียบเบอร์นี่อายุเป็น300 ล้านปีผู้จะสักกี่แก่นนั่นใจขึ้นโอ้ตุ๊อุ้ยได้อย่างไรของศักดิ์สิทธิ์เป็นห้อยคอหิวะ พี่น้องฟังเด้อใครหัวพระที่เฮาห้อยคอศักดิ์สิทธิ์ว่าศักดิ์สิทธิ์ ตุ๊เจ้ามีวิธีพิสูจน์ง่ายน้อยเดียวเนาะ เอาพระเดียวขึ้นมาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะถอดออกคอมาใส่อุ้งมือ ไผ่มีคาถาอันอย่างเป้าเข้าไปอิติปิโส108หัวใจพระเจ้า10 ชาติบารมี10 ทัศ 7 ตำนาน12 ตำนานคาถาหัวใจผีหัวใจเพศ บ่แล้วใจขอตุ๊เจ้าเป่าหัวแหม ขอพ่อหลวงเป่าขอนายกเป่าหัวแหมบอกตั้งสัจจะอธิษฐานมีปัญญาอธิษฐานวันค่ำอธิษฐานไป อธิษฐานเสร็จเรียบร้อยเอาน้ำมา1 แก้ว ใส่น้ำมาต้องเต็ม เอาพระที่เอาขึ้นว่าศักดิ์สิทธิ์นะจุ่มลงในแก้วน้ำ ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงมันต้องการขึ้นมาได้ ถ้ามันการขึ้นมาบ่ได้ก็ปล่อยมันไหลอยู่ก้นแก้วมันเลย ขนาดตัวเก่าเอาตัวบ่รอดวะ โอ้ต้องอู้ยี่ยังไงผมปูจามาของศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะพี่ลูกพี่น้องศรัทธาทุกท่านเขาท่านทั้งหลายลงประเด็น เปิ้นแปลงพระมาเพื่อห้อยคอนี่ศรัทธาพี่น้อง จุดประสงค์เปิ้นแปลงขึ้นมาเพื่ออย่างเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เวลาจะทำผิดคิดชั่วไปทำบาปอยากร้ายกับไผ พระอยู่กับตัวเขาเนี่ยจะไปยักไปเลยเก่งใจพระที่ห้อยคอ จะไปฆ่าไปฟันไผ่ตายโอ้ศีลศาสนาที่กับเฮาจะไปทำอย่างไปเลยจะไปปากบดีปากฮ้อนปากหายด่าคนนั้นว่าคนนี้ จะไปว่าเนอะเก่งใจศาสนาอยู่กับตัวเฮา พระอยู่กับตัวเพื่ออย่างเพื่อเตือนใจว่าเฮ้ยทำผิดคิดร้ายกับไผแต่เฮาไปหลงผิดคิดว่าซักซิดว่าซักซิดฟันแตงว่าเข้าหลายปีหลายเดือนที่ผ่านมาเป็นปี2 ปีท่านนายกกับสตาบินได้จำได้ มีข่าวเฮลิคอปเตอร์ตก มีเจ้าสัวคนหนึ่งตายเพราะเฮลิคอปเตอร์ตก เจ้าสัวคนนี้มีเงินเป็นพันพันล้านสตาพี่น้อง ตายพร้อมเครื่องบินกันนะ เขาไปสำรวจแล้วว่า เจ้าสัวคนนี้แต่งตัวอย่างไรมีสมบัติอย่างพ่องขึ้นเครื่อง ปรากฏว่านาฬิกาที่ใส่นั่นนะ ก้าที่ห้อยใส่คอสุมานาฬิกาที่ใส่แขนนะ ล้านป่ายพอแล้วโอ้ แพงเหลือเงินเดือนนายกเป็น4 ปีปุ๊บ นาฬิกาเรือนเดียวมันเตียวเว้ยเหลือนาฬิกาบ้านเราก็ใหญ่กับหมู สูตรชุดนั้นเป็น 3-4 หมื่นดูแพงเหลือเงินเดือนนายก2 เดือนก่อน พระที่ห้อยคอสดาพี่น้องเป็นพระสมเด็จที่งามที่สุด ปูจามาราคา30 ล้านพอหรอเต้าหวยแล้ววันที่1 5 ใบพอหรอ โอ้ยมาแปลงแต่แปลงว่าพระองค์เดียวพ่อหัวแม่มือนะ30 ล้าน อะหยังเกิดขึ้นศรัทธาพี่น้อง ห้อยพระองค์ไป 30 ล้าน ก็ตกเครื่องบินต๋ายก่อนเฮาก่อนบ่ฮะ ขนาด 30 ล้านยังต๋าย แล้ว 199 บาทอย่างของเฮาเนี่ยบ่รอด พี่น้องศรัทธาทุกท่านลองกึ๊ดใจ๋ ปะเต๊อะ เฮาหลงประเด็น อันตี้สองคือไหว้พระธรรมย่ำยีใบลาน บางคนฮู้บุญฮู้เพอวดสอนจาวบ้าน ตุ๊เจ้าเนี่ยโดนหนักที่สุดยุคปัจจุบัน ตุ๊เจ้าต้องอยู่ในพระธรรมวินัย ตุ๊เจ้าต้องมีศีล 227 อีโล พี่น้องศรัทธาตังหลาย ตุ๊เจ้าเนี่ยเป๋นคนขี้เถียง ก็ถามว่าเนี้ย อี่แม่ ตุ๊เจ้าขอถามจะเต๊อะ กำว่าศีล 227 น่ะ มีหยังพ่อง ดักปิ้ง เถียงอยู่นะ เปิ้นว่า 227 กับ 227 นะกา อี้ว่า ศรัทธาพี่น้องตังหลาย ถามใจ๋ศรัทธาตี้นั่งฟังธรรมเต๊อะ ได้ยินกั๋นบ่อย 227 ข้อ 227 ข้อ ใผฮู้พ่องว่า 227 ข้อ อันไหนคืออาบัติหนัก ตี้ตุ๊เจ้าทำผิดไปแล้วต้องขาดจากความเป๋นตุ๊เจ้าสิกเท่านั้น อันใดคืออาบัติอย่างก๋าง ตุ๊เจ้าทำผิดไปแล้วต้องอยู่ก๋ำ 3 วัน 5 วัน 7 วัน 15 วัน ถึงจะพ้นอาบัติพ้นความผิด อันไหนตี้ตุ๊เจ้าทำผิดไปแล้ว ต้องกราบขมาสงฆ์ แสดงปลงอาบัติต่อหน้าพระตี้มีพรรษามากกว่า ถึงจะพ้นอาบัติ อันไหนตี้ทำผิดไปแล้วลงโทษสถานเบา ล้างถ้วยล้างจ๊อน กวาดขี้เหงื่อ เช็ดวิหาร เปิ้นมีโทษหนักโทษเบา ครุโทษ ลหุโทษหรอก เหมือนกับกฎหมายอาญา ถามท่านนายก กฎหมายอาญาเปิ้นแบ่งครุโทษ ลหุโทษ ลหุโทษยอมความได้ ครุโทษเนี่ยมีก๋านปรับโทษได้ห้าขั้นตอน ประหารชีวิต จำคุก กักขัง ปรับ ริบทรัพย์สิน อีโล ขนาดกฎหมายอาญาก็ยังมีห้าขั้นก๋านปรับโทษ ข้อธรรมวินัยพระสงฆ์ก็เหมือนกั๋น มีของหนัก มีของเบา แต่ทุกวันเฮาหันตุ๊เจ้าทำผิดคือผิดไว้ก่อน เปิ้นยกอันนี้ผิดว่ะ เนี่ยอย่างนั้นผิดว่ะ ไปได้เนี่ยหยัง ศรัทธาพี่น้อง ว่างก่อนนี่ เดือนยี่เป็ง เจียงใหม่เฮาเนี่ย มีตุ๊ลุงตั๋วนึ่งไปบิณฑบาตตี้กาดหลวง เดือนยี่เป็งเนาะ คนใส่บาตรนัก ตุ๊ลุงเปิ้นเตียวจ๊าเฒ่าละ คนก็ไปลุมใส่บาตรตุ๊อุ๊ยตุ๊ลุงตั๋วเนี้ย สุมาเต๊อะศรัทธาพี่น้อง มือ 5 นิ้วป้อมมีก๋ำบาตรอะ เขาถุงแส้วก็สุก มือไปหล่อน ลุมใส่บาตรตุ๊เจ้าตั๋วเดียว บาตรปิดฝาป้อมได้ มือป้อมมีตี้ก๋ำของ และทีนี้ศรัทธาพี่น้อง ของมันหนัก ของก็หนักด้วย ผ้าตี้เปิ้นครองหลุดไหล่ลงมา ผ้าหลุดไหล่ โชว์ไหล่หน่อย ก็ปรากฏว่ามีคนหวังดีถ่ายรูปฟึบ ไปร้องเรียนสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติว่า พระแต่งกายไม่สำรวมออกบิณฑบาต สุมาเทศกาลพี่น้องเขาก็เป็นขั้นถามก็คิงตาบอดอย่างนี้ก็บอกมือพวกนี้กำกวนใจขึ้นอ่ะแรงว่าแรงใจขึ้นจะดาพี่น้อง ก็ถ้าหวังดีจริงแล้วท่านนายกเนาะโอ้ตุ๊ลุงอยู่วัดไหนครับของนักแต่นักว่าผมไปส่งบอ ผมบกรถแดงให้บอ30 บาทส่งถึงวัด ถ้าบอกมีสตังค์แปลงผ้าให้เพื่อนกันผ่านอยู่มือเพื่อนมีกับผ้ามีบ่มีว่างแปลงผ้าให้เพื่อนกันถ้าหวังดีจริงอันนี้มันจ้องจะทำลายอย่างเดียวเจ้ากันตายอย่างเดียวซะดาพี่น้องนี่แหละคนไทยเรามันนิสัยบัดดีอย่างเนี้ยมันถึงอยู่ด้วยกันมาม่วน พี่น้องศรัทธาทั้งหลายบางคนบางท่านอย่างว่านะตุ๊เจ้าเนี่ยอย่างน้อยคือผิดจมดินจมทรายพุ่น ท่านศรัทธาไปเคยท่อง เวลาไปนั่งรถโดยสาร หลังรถโดยสารมันบอกว่าอะไรอัตราค่าโดยสาร จากตรงนั้นถึงตรงนั้น20 บาท จากตรงนั้นถึงตรงนั้น15 บาทระยะใกล้ที่สุด10 บาท บรรทัดสุดท้ายบอกว่ามีอยู่กล่องเดียวมันบอกว่าอะไรนักเรียนนักศึกษาครึ่งราคาอีบะ สุมาตู้เจ้าเข้า70-80ขึ้นรถมันก็เก็บเต็ม เนน้อยก็ต้มแหมาว่าขึ้นรถมันก็เก็บเต็ม เขาก็ถามว่าอ้าย เนนเพื่อนไปโรงเรียนเป็นนักเรียนนักศึกษาอ้ายยังบอกเก็บกึ่งราคาโอ้ตุ๊ถ้าจะลูกผมเก็บกึ่งซิกมานุ่งชุดนักศึกษาแล่อีหวัน เฮาบางคนปากพอดีอย่างว่าอ้าย กำนี้ไอ้ตายเอานักศึกษานั่นแหละจุงเข้าไปเยี่ยวเราใจขึ้นว่าความสุขนี่ สนาพี่น้องทั้งหลายทุกเจ้ามาเทศธรรมสุมาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วหลายคนคงจำได้ รัฐบาลจะชุดนี้หรือชุดไหนเพราะเขาประชุมกันในสภาเรื่องของตุ๊เจ้า โดยเฉพาะเรื่องตุ๊เจ้าเนี่ยเอาเนี่ยแค่วางที่เขาบุกวัดธรรมกายวางที่ตรวจสอบทรัพย์สินวัดละซ้ำละสายกันนั่นนะ ตุ๊เจ้ายุงสตังผิดว่ะ ตุ๊เจ้ามีทรัพย์สินเงินทองเกิน 3,000 ผิดอีกว่ะ ถ้าไปเทศไปสวดไปรับทายทานถ้าได้รับเกิน 3,000 ต้องแจ้ง สำนักงานพูดว่าเงินเนี้ยรับมาจากไผคือเพราะอันหยังเสียภาษีรู้ตั้ง 3,000 เสียภาษีเพราะ ถ้าถวายสุมาถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านได้นะท่านนายก ถ้าถวายตุ๊เจ้า 3,000 ตุ๊เจ้าต้องรายงานตัวอีนะท่านนายกจะไปถวายซองเดียว แปลงเป็นสองซอง ซองละ 1,500 ถวายกำตื้อหากจะไปถวายเตื้อเดียวถวายเตื้อเดียวเขาโดนตรวจสอบถวายกำเตื้อเขารอดเขาไปได้ห้าม 3,000 รู้กู 5,500 สองเตื้อ แล้วพี่น้องศรัทธาทั้งหลายบางเตื้อบางเขาตุ๊เจ้าเนี่ยอย่างโดนเพ่งโทษอย่างเดียวสุมาถ้าเป็นแค่กาผลในเดซองเนี่ย บางคนบอกว่าไงตุ๊เจ้ากับผู้จกออกมากระแดะบอกใดแล้วเหลือในกระเป๋ามีก่อน โอ้มีนี่หน่อยก่อน อันเนี้ยโอ้ได้ไป500กันหมดแล้ว ที่ตุ๊เจ้ากำเนี่ยศรัทธาพี่น้องใครหันเป็นเงินเป็นทองบ้าง อันเนี้ยกระดาษ ไว้วางเงียบเนี่ยอย่าลืม ไผ่หันเป็นเงินเป็นทองเนี่ยกระดาษศรัทธาพี่น้อง ตุ๊เจ้ากำจะที่พบบ่มีศีลบ่มีธรรมผิดพระธรรมวินัยพี่น้องฟังให้ดีเด้อ เพราะพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสศีลข้อที่10ว่าชาตะรูปรัชตะปฏิฆหนาเวรมณี ห้ามบ่ให้พระสงฆ์รับทองและเงิน ฟังให้ดีจะไปอู้กัน เลยมาเถียงตุ๊เจ้าแห่งห้ามพระภิกษุสงฆ์รับทองและเงินที่ขึ้นเป็นรูปร่าง หมายความว่าอะไร ทองและเงินที่ขึ้นเป็นรูปร่างมันคืออย่างในสมัยพุทธเจ้าเพิ่งไม่ได้ใช้กระดาษอย่างเรา เป็นอัตราแลกเปลี่ยน ปัจจุบันเอากระดาษมาทำเป็นอัตราแลกเปลี่ยนสมมุติค่าเมื่อเป็นเงิน100เงิน500เงินพันพระเจ้าประสงค์รับมาแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางที่เกิดคุณค่าไม่ใช่ใช้ไปเลย สมัยพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นมีกระดาษเพิ่นใช้ทองและเงินขึ้นเป็นรูปร่างทองเงินขึ้นเป็นรูปร่างอย่างสร้อยคอที่ศรัทธาใส่เนี่ยอันนี้ทองที่เป็นรูปร่าง เงินที่เป็นรูปร่างอย่างสละไอสลุงเงินขันเงินแหวนเงินสร้อยเงินอันนี้คือเงินที่เป็นรูปร่าง พระพุทธเจ้าเพิ่นมือพระสงฆ์สะสมทองเงินที่เป็นรูปร่างเพราะสมัยพุทธกาลเนี่ยมีทองทั้งหมดกุ้งนอนสะดุ้งจนเรือนไหวลองตุ๊เจ้าห้ามทองห้ามเงินเต็มยากก็จะปาดคอเอาตายวันนี้บดาโจรจะปล้น เปิ้นจึงบอกให้พระสงฆ์สะสมทองและเงินที่เป็นรูปร่างแต่ปัจจุบันเนี่ยอันนี้คือกระดาษแล้วถามว่าตุ๊เจ้าใจเกิดกับสตังค์จะบอกเนอะมาเทศคืนเนี่ยเหมารถมา700ในซองเนี่ยหายไปละ700จะบอกเฮียเจ๊มาฟรีมาได้นะ ไปเติมน้ำมันเขาไม่เติมฟรีหรอกโอ้รถตู้เจ้าก็เก็บตังค์มีทาง แต่เจ้าน้ำมันลง60 ตังค์ยังแควนหน่อย บ่มีลุกอ๋อรถตู้เจ้าเซ็นที่ใบเสร็จเนี่ยเนอะแนบบัตรสมาชิกบัตรสุทธิตู้เจ้าเนี่ยผมจะไปเบิกกับเทศบาลมีทาง เราก่อนเทศบาลกูประจามมัน มีฟรีสนะพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยว50เขาก็เสี่ยง50ตัวเปิ้ล กิน2ถ้วยเสี่ยง100ก็เสี่ยง100ต่อเปิ้ลสดาพี่น้องบ่มีกำลังลด เสี่ยงเท่ากันสดาพี่น้อง ดังนั้นปัจจัยเหล่านี้เป็นเครื่องจำเป็นในการอุปโภคบริโภคเจ็บเป็นเย็นไข้เข้าโรงยาเราบอกมีบัตร30 บาทเสี่ยงสตังค์ ขึ้นรถโดยสารเสี่ยงสตังค์ซื้อข้าวกินเสี่ยงสตังค์ค่าน้ำค่าไฟว่าไม่มีฟรี จ่ายตังค์เหมือนกันหมดเสี่ยงนักเหลือเจ้าบ้านก่อน พี่น้องศรัทธาทั้งหลายพระเจ้าประสงค์อยู่วัดอยู่วานลำบากจึงมีไหว้พระสงฆ์ลงลูกเจ้าบ้าน คำว่าไหว้พระสงฆ์หลงลูกเจ้าบ้านศรัทธาพี่น้องไม่ใช่หลงฮักหลงเมาแอบชอบไม่ใช่นะ หมายถึงลงกินลงตานลงศีลลงธรรมสุมาเจ้าศรัทธาพี่น้องทุกเจ้าอยู่วัดถึงวันไผว่ามีความสุขพอ บางคนบอกว่าโอ้สบายอย่างตุ๊อีวะ พี่น้องฟังเนอะคำว่าสบายอย่างตุ๊นี่นะ ถ้าสบายแต่นะมูไม่ยิงเนี่ยมีผัวสักคนนี่ ใครไปบวชอยู่วัดหมดนายกเล่นการเมืองเด็ดขาดโอ้ตุ๊กใจจะตาย ต้องมาเดินหาเสียงต้องมาพัฒนาหมู่บ้านบวชอยู่วัดดีกว่าสบาย พี่น้องฟังให้ดีสบายอย่างตุ๊เนี่ยมันสบายทางกาย แต่มันบ่ม่วนในใจคุณ เปิ้นหนึ่งบอกว่าอยู่อย่างคนไม่มีสิทธิ์มันก็ผิดตั้งแต่วันที่เราบวชอีกว่า บวชเข้ามาอยู่ในวัดก็มีสิทธิ์สักอย่างศรัทธาพี่น้องไปพอเรื่องวัดกว้างกี่ให้กี่ตารางเมตรกี่ตารางวาเฮามีสิทธิ์กันอย่างห้อง ใครคือกฎหมายฉบับนี้ผ่านขนาดท่านนายกสสคนใดก็ได้เพื่อวันหน้าท่านนายกได้เป็นสสฝากผลักดันกฎหมาย เขียนกฎหมายพระสงฆ์ให้มีสิทธิ์ถือครองที่ดินวัด ใครเป็นเจ้าอาวาสฮือเป็นเจ้าของที่ธรณีสงฆ์ทั้งหมดของวัดนี่นะมีกี่แปลงสลักหลังเลยว่าตุ๊กองค์เนี้ยเป็นเจ้าของที่ดินใครคือกฎหมายฉบับนี้ผ่านขนาด ลองกฎหมายผ่านปุ๊บเขาเป็นเจ้าของที่ดินวันนี้วันพุธไม่ขายขายแล้วหนีอยู่อินเดียคุณบอกหมอต้องปิ้งงานซ้ำเลย เมื่อพี่น้องศรัทธาทั้งหลายมีสิทธิ์สักอย่างแปลงวิหารศาลาห้องบทเสี่ยงบูจะกี่สิบกี่ร้อยกี่ล้านวันดีคดีสิกขาลาเพศตายย้ายเขาไล่เหือกวันนี้อย่างไปตัวสักอย่างละเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับหมู่บ้านชุมชน ศรัทธาพี่น้องทั้งหลายทุกเจ้าอยู่วัดไผ่ว่ามีความสุข เป็นที่ทราบด่าศรัทธาชาวบ้านกินเปิ้นก็ย่างให้กินของอย่างดีลำอย่างลำพอเนี้ยทายทานจัดให้อย่างดีปีตานปีเดียวพอแก่งมาปีเดียวนี่ ของอย่างดีอย่างลำไปคนกินไปตามพี่น้องฟังให้ดีกึดตัวตู้เจ้าให้ลึกๆถึงวันนี้ตู้เจ้ากินข้าวขี้ซากผีจะบอกให้ ตานขันข้าวให้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยถ้าบอกมาตานให้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยมึงกูไม่ได้กินข้าวเลยเฮ้ยว่ะ อุ่นใจกินข้าวผีตายนะถึงวันนี้นะ วันนี้คือดี